สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เจาะขุมทรัพย์เอ๋ ชนม์สวัสดิ์อดีตนายกอบจ.และนักธุรกิจชื่อดัง เอ๋ ชนม์สวัสดิ์ อัศวเหมเคยดำรงตำแหน่งประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการและเคยลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการและเป็นนักธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ด้านธุรกิจการเกษตรและด้านน้ำมันเชื้อเพลิงปัจจุบันเอ๋ ชนม์สวัสดิ์ อัศวเหมมีธุรกิจสองตัวโดยจากการตรวจสอบข้อมูลจากฐานข้อมูลของกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์พบว่าเอ๋ ชนม์สวัสดิ์ อัศวเหมเป็นกรรมการบริษัทสองแห่งถือหุ้นบริษัทสองแห่งมูลค่าหุ้นทั้งหมด สามล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยสิบสอง โดยมีรายละเอียดดังนี้บริษัทวัฒนามอเตอร์สปอร์ตจำกัดจดทะเบียนเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โดยมีรายชื่อนายชนม์สวัสดิ์ อัศวเหมเป็นหนึ่งในคณะกรรมการบริษัทดำเนินธุรกิจกิจการแข่งขันรถยนต์และฟอร์มูล่าให้การโฆษณาสนับสนุนทีมแข่งรถปัจจุบันทุนจดทะเบียนหนึ่งล้านโดยมีผลประกอบการย้อนหลังดังนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รายได้ หกล้านหกแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อย กำไร สามแสนห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายได้ สามล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด ขาดทุน สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายได้ สี่ล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า กำไร หกแสนแปดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีทรัพย์สินรวม แปดล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหกพันสามร้อยสิบสี่ หนี้สินรวม ยี่สิบสามล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบสอง บริษัทวัฒนาออโต้จำกัดจดทะเบียนเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยมีรายชื่อนายชนม์สวัสดิ์ อัศวเหมเป็นหนึ่งในคณะกรรมการบริษัทดำเนินธุรกิจการขายยานยนต์ใหม่ชนิดรถยนต์นั่งส่วนบุคคลกระบะรถตู้และรถขนาดเล็กที่คล้ายกันปัจจุบันทุนจดทะเบียนสามล้านโดยมีผลประกอบการย้อนหลังดังนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รายได้ แปดล้านเก้าแสนเก้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด กำไร สามหมื่นห้าร้อยสี่สิบห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายได้ เจ็ดล้านสองแสนสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ขาดทุน หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามพันสองร้อยยี่สิบสี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายได้ ยี่สิบสองล้านเก้าแสนสามหมื่นหกพันสามร้อยสิบสาม กำไร สามแสนสี่หมื่นสองพันแปดสิบหก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีทรัพย์สินรวม หกล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันสิบ หนี้สินรวม สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบหก ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก อี นิวส์ ยี่สิบสี่ ที วี ขอบคุณครับ